วันนี้จะทำลาบหมู หมูเฮาก็ไปเฮ็ดให้มันสุกแล้วเด้อจ้ะ ฮ้อนๆ อยู่ มันเจ้าฮ้อนจักหน่อยกัน สิเอาข้าวคั่ว เอา
ผมอะ กะละเลงต่องแต่ง พ่อพรศักดิ์ส่องแสง ผมอะ ไถนาเบิด 200,000 ได้ดอกเบี้ยเป็นของแถม
เตรียมไว้แล้ว
หว่านแหอยู่กลางแดด หว่านจั่งใดกะบ่แตก ผมอะ เมือบ้านยามเขาแลง บัดสุดท้ายมีแต่ป่นแมงแคง ผมอะ กะละเลงต่องแต่ง พ่อพรศักดิ์ส่องแสง ผมอะ
ใส่ชูรสก่อน
ไถนาเบิด 200,000 ได้ดอกเบี้ย
เทหลายไปเลยมันจะแซ่บ
หว่านแหอยู่กลางแดด หว่านจั่งใดกะบ่แตก ผมอะ เมือบ้านยามเขาแลง บัดสุดท้ายมีแต่ป่นแมงแคง
หอมทุกอย่างเนาะ เตรียมไว้หมดแล้ว ปลาจักนิดหนึ่ง มันสิเค็ม มะนาว ล้างแล้วเรียบร้อย น้ำแบบไม่ได้หน่อยค่ะ ทุกอย่างแล้ว เพิ่งหัดเฮ็ดครั้งแรก มันสิกินได้บ่น้อ ซิมกันนะ เสร็จเรียบร้อย